ปู่ทวดเก้าเจ็ดองค์นี้จะเป็นพิมพ์พระรอดนะพี่น้องครับและพิมพ์พระรอดที่มีความพิเศษก็คือ เนื้อของท่านจะเป็นโทนสีออกเทา เทาอมเขียวเขียวอมเทาเนี่ยหายากมากแล้วก็ถือว่าเป็นเนื้อที่แบบว่าโห สวยงามที่สุดเลยอีกเนื้อหนึ่งนะครับนี่ครับพิมพ์ทรงก็คมชัดลึกมากเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดกันให้พี่น้องดูนะครับว่าโอ้โหส่องแล้วแบบ มือสั่นเลยเนื้อแบบนี้นะครับนี่ครับ สุดยอดจริงๆครับนี่ครับเนื้อ สวยงามมากๆเดี๋ยวลงรายละเอียดกันนะฮะ นี่คือพระนิรันตรายนะครับซึ่งควรจะมีไว้ ทุกรถทุกคันบ้านทุกหลังคอทุกคอ <laughs> ควรจะมีไว้เพราะว่า ช่วยขจัดปัดเป่าพยันตรายเกี่ยวกับอุบัติเหตุอุบัติภัยได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ดูความพิเศษขององค์นี้ก็คือ เก้าเจ็ดนะฮะสองสี่เก้าเจ็ดนะฮะหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์พระรอด หน้าใหญ่นะครับหน้าก็จะใหญ่หน้าท่านจะใหญ่แล้วก็เนื้อจะออกเป็นโทนสี เทานะฮะเทาอมเขียวนิดๆนะครับซึ่งหายากมากแล้วครับพิมพ์คมชัดมากนะพี่น้องพิมพ์เนี่ยโอ้โหเนื้อแบบนี้นะพี่น้อง นี่แหละครับเป็นเนื้อที่บอกว่าโอ้โห สายหลวงปู่ทวดใครที่ศึกษาจริงๆเนี่ยสุดยอดปรารถนาเลยแบบนี้เห็นไหมครับนี่ฮะ ความงดงามความสมบูรณ์นะครับเพชรหน้าทั่งนะครับ หรือว่า รอยที่แงะออกมาเป็นธรรมชาตินะครับต้องเป็นธรรมชาติหมดเลย นี่ครับสวยงามมากเลย นี่ครับให้ดูแบบ ทุกมิติเลยนี่โอ้โหเห็นไหมครับ มีการหดการเหี่ยวของเนื้อพระนี่ครับการหดการเหี่ยวเนื้อแบบนี้เนี่ยถือว่าสวยสุดๆนะครับสวยสุดๆเลยเรามาดูกัน นี่ครับ เห็นไหม แว่นเดียวก็น่าจะจบเลยเนาะพี่น้องที่เคารพเห็นไหมครับนี่ครับแว่นเดียวก็น่าจะจบเลยเห็นไหม โอ้โห งดงามมากคมชัดลึกมากเนื้อแบบนี้ โอ้ ให้ภาพบรรยายกันเลยนะพี่น้องครับให้ภาพบรรยายธรรมชาติ ให้ภาพบรรยาย สำหรับผู้ที่ชอบผู้ที่ชื่นชอบเท่านั้นนะครับผู้ที่ศรัทธาเท่านั้นนะครับ ผู้ที่ไม่ชื่นชอบไม่ศรัทธาก็จะหาพวกเราบ้าครับพวกเราบ้าบ้าดินบ้าว่านบ้าคือความบ้านี่แหละครับมันทำให้คน มีจิตวิญญาณทำให้คนต่อสู้ทำให้คนพัฒนานะครับนี่ครับ นี่ นี่ครับสวยงามมากๆธรรมชาติตรงรูนี่ยิ่งแบบ จบเลยนะครับครูบาอาจารย์ที่เก่งๆท่านจะส่องส่องจุดไหนก็ได้จุดเดียวนะนี่นะครับเนี่ย ธรรมชาติที่สวยงามมาก องค์นี้ แล้วเนื้อเทาอมเขียวนี่หายากนะพี่น้องครับเนื้อแบบนี้ นี่ สมบัติผัดกันชมนะใครมีบุญวาสนาบารมีก็ ติดต่อมานะครับพี่น้องครับนี่ครับสวยงามเหลือเกินครับสวยงามเหลือเกิน สวยงามเหลือเกิน อยากจะบอกว่า ที่สุดของที่สุดแล้วนะครับองค์นี้ นี่ครับ มันจริงๆเลยครับสวยงามจริงๆเลยนี่ครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ งดงามมากงดงามมากๆนะครับผม